ขนส่งเชียงใหม่คุมเข้มตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด วราภรณ์ วรพงศธร ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ สั่งคุมเข้มทุกรายการ เริ่มกันตั้งแต่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 และ 3 อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยจัดให้มีการวัดอุณหภูมิผู้โดยสารทุกคน และจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ลงทะเบียนข้อมูล นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ และโรงพยาบาลลานนา ให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด-19 สำหรับพนักงานขับรถ และประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสาร นอกจากตรวจเรื่องของโควิด-19 แล้ว ทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ยังได้มอบหมายให้ชุดตรวจการออกตรวจวัดควันดำรถยนต์ของหน่วยงานราชการ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และควันดำจากรถยนต์ราชการในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมนายช่างตรวจสภาพรถ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน